สวัสดีครับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับก็พบกับผมโค้ชเจนะครับวันนี้อัปเดตแผนเทรดในช่วงเย็นนะครับหกโมงครึ่งนะครับสำหรับแผนเทรดของเรานะครับเป็นแผนเทรด เอฟ วี จี Price Action Trade Zone ซึ่งก็ลงมาเกี่ยวนะครับตาม Trade Setup ที่เราวางกันเอาไว้เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่ติดตามกันอยู่นะครับในตอนนี้นะครับเราวาง Setup นะครับเป็น pending order นะครับเอาไว้นะครับซึ่งตอนนี้ลงมาเกี่ยว pending นะครับแล้วแล้วก็ผมแจ้งให้เพื่อนๆเทรดเดอร์เนี่ยนะครับวาง เอส แอล เนี่ยกันเอาไว้แล้วนะครับอันนี้จะเป็น pending ที่ผมให้เพื่อนๆเทรดเดอร์วางเอาไว้นะครับนะฮะนี่นะครับนะด้านมุมไหนซ้ายหรือขวาด้านขวาผมนะครับนะกล้องกล้องกลับด้านนะครับด้านขวาเนี่ยด้านบนเนี่ยนะครับด้านบนทางนี้ <laughs> นะครับในรูปนี้ด้านบนหัวนี่แล้วกันนะครับตอนนี้จะเป็นภาพที่ผมวาง pending เอาไว้นะครับซึ่งตอนนี้ก็เกี่ยวไม้แล้วนะครับมีการย่อตัวลงมานะครับเกี่ยว pending order นะครับทีนี้เนี่ย setup ของเรานะครับวางแผนเทรดยังไงได้บ้างนะครับนะสำหรับตัวกราฟราคาทองนะครับภาพรวมตอนนี้ต้องบอกว่านะครับตัวราคาทองคำเนี่ยอยู่ในเทรนนะครับขาขึ้นนะฮะหรือว่า up trend นะครับทีนี้ลักษณะของการปรับฐานของตัวกราฟราคาทองคำนะครับนะก่อนหน้านี้มันจะเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่า เอช โฟร์ เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆจะเห็นว่าตัวกราฟทองคำนะครับมาในลักษณะคล้ายๆของเอ่อ pattern นะครับแต่ยังไม่ยืนยันเรื่องของ pattern นะเพราะว่านะครับลักษณะของเขาเนี่ยผมต้องบอกว่าคล้ายๆลักษณะของตัว chart pattern กลับตัวนะ key level สำคัญที่มองวันนี้นะครับหรือว่าตอนนี้จะเป็นบริเวณ สองพันเก้าร้อย นะฮะเอ่อประมาณยี่สิบไม่เกินยี่สิบสองนะครับตอนนี้แต่ผมต้องบอกว่ายังไม่ยืนยันนะครับต้องรอดูก่อนว่าจะมาในลักษณะของตัว chart pattern กลับตัวไหมนะครับนะฮะนะถึงแม้ว่าจะเป็น chart pattern เนี่ยแต่เราก็ต้องให้น้ำหนักนะครับเรื่องของเทรนหลักนะครับเพราะว่ากราฟตอนนี้ยังไม่มี price action กลับตัวแล้วเราก็อาจจะถือไปก่อนนะครับนะอ่าเพื่อรอดูว่าจะมีลักษณะของตัว price action กลับตัวเมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้กราฟเนี่ยถึงบริเวณ supply แล้วก็คือ สองพันเก้าร้อยสิบสี่ สองพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับเรา buy กันที่ สองเก้าศูนย์เจ็ด ก็ผมอาจจะปิดกำไรกันก่อนแล้วก็รอดูความชัดเจนทีหนึ่งนะครับมาตรงนี้นะครับนะครับแผนเทรดของเรานะครับเบื้องต้นจะใช้ trailing stop ล็อกกำไรนะครับหรือใช้วิธีการเลื่อน เอส แอล กันทุนเอาไว้แล้วปล่อยรันไปก่อนนะครับแล้วก็รอดูบริเวณแนวสำคัญสำคัญนะครับของตัวกราฟทองคำนะครับนะอ่าในเย็นวันนี้นะครับซึ่งสำหรับตัวปัจจัยข่าวที่จะมีเข้ามารวมถึงตารางสถานะค่าเงินใน นะครับช่วงเย็นวันนี้นะครับผมอ่าดูกันก่อนนะนะครับสำหรับปัจจัยข่าวนะครับที่จะมีเข้ามาแล้วก็นะครับส่งผลต่อกราฟราคาทองเมื่อเช้านี้ผมอัปเดตไปแล้วนะครับวันนี้จะมีข่าวสำคัญก็คือช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับนะของอเมริกานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเท่าไหร่นะครับนะจะมีตัวเลขดัชนีภาคการผลิตนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขคำกล่าวของนางดารี่นะครับนะสมาชิก Federal Reserve นะครับหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับแล้วก็จะมีช่วงห้าทุ่มครึ่งนะครับหลักๆจะมีแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัจจัยที่ต้องติดตามเท่าไหร่ นะครับนะส่วนช่วงดึกก็ไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้โฟกัสเทรดตามกรอบนะครับนะทางด้านของสถานะค่าเงินนะฮะสกุลเงินที่ปรับตัวแข็งค่ามากที่สุดในตารางในตอนนี้นะครับจะเป็นในฝั่งของตัวออสเตรเลียดอลลาร์นะครับอ่อนค่าจะเป็นนิวซีแลนด์ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ทองคำนะครับ key สำคัญที่ต้องมองแล้วก็ต้องโฟกัสณตอนนี้จะอยู่ที่ สองเก้าหนึ่งห้า นะครับที่เป็นบริเวณ supply zone นะครับนะอ่าถ้ายืนได้ไปต่อนะครับแต่ว่าจากที่ผมมองเนี่ยผมมองว่าไปได้ทำไมถึงบอกงี้นะครับเพราะว่าลักษณะของตัวกราฟทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนะครับจาก low ซึ่งเป็นแนวรับ นะครับเป็น support zone นะครับก็คือบริเวณ สองพันเก้า สองพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับมีการพักตัว นะครับก่อนที่จะ break out ขึ้นมา นะครับนี่จุดนี้ นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ย่อลงมา test แนว break out นะ <laughs> นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นแผนที่มองไว้อยู่ถ้าย่อลงมานะครับนะเบื้องต้นอาจจะปิดกำไรก่อนบริเวณ supply นะตรงนี้นะครับแล้วก็รอย่อนะครับหรือรอเบรก นะครับขึ้นไปแล้วค่อย buy ตามอีกรอบหนึ่งอ่านะครับนะเป็นแผนที่เรียกว่า โฟกัสเรื่องของ safe นิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนนะครับนะแต่ถ้าอิงตามระยะหลังจากปรับตัวขึ้นและพักตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย จุดนะเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยถ้ามองระยะการไปต่อของกราฟหลังพักตัวเนี่ยมีระยะถึงบริเวณ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับนะแต่ต้อง ผมใช้คำว่าต้อง safe นิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ากราฟยังไม่ชัดเรื่องของการ break out แล้วก็ throw back นะถ้า break out throw back ได้ มันจะชัดเจนกว่านี้นะครับนะแต่ว่าตอนนี้เรา buy จากเรื่องของตัว price action เอ ฟ วี จี price action zone นะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นการเทรดเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะครับส่วนแผนหลักจะเป็นแผนรอย่อ test break out นะครับด้านล่างแล้วค่อย buy ขึ้นไปตรงนี้จะมีความปลอดภัยมากกว่านะครับอ่าเพราะว่ากราฟจะสมบูรณ์เรื่องของการ break out มากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือใช้ trailing stop ล็อกกำไรหรือว่าแบ่งกำไรครึ่งหนึ่งแล้วเลื่อน เอส แอล กันทุนนะครับแล้วก็ run ต่อไปนะครับนะส่วนถ้าลงมา break even หรือว่าชนหน้าทุนก็ไม่เป็นไรนะครับรอเข้าใหม่ตาม setup เดิมก็คือแผนนะครับฝั่ง buy นะครับหรือถ้าเพื่อนๆพอใจกำไรสามารถที่จะปิดกำไรได้ไหมนะครับตรงนี้ก็ สามารถปิดกำไรได้ นะครับ ไม่ว่ากันปิดกำไรได้แล้วก็รอแผนใหม่นะครับในช่วง ยู เอส Session ก็ได้นะครับ แต่ว่าภาพรวมต้องบอกอย่างนี้ว่าแผนของเรานะครับเป็นแผน buy นะครับจากการ break out นะครับนะฮะรูปแบบการพักตัวนะครับนะมีลักษณะของตัว bullish flag pattern แล้วก็ break out ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แผนจะเป็นแผน buy เป็นหลักนะครับทีนี้มาดูกันที่ตัวดอลลาร์กับตัวพันธบัตรกันนิดนึงนะฮะสำหรับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับอายุ สิบ ปีนะครับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงหรือว่า เอช หนึ่ง ในตอนนี้นะครับมีการ pullback ขึ้นมานะครับทดสอบบริเวณ entry นะครับที่ breakout นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้พันธบัตรนะครับแนวโน้มลงต่อนะครับก็เป็นปัจจัยบวกกับตัวทองคำนะครับแล้วก็ในฟากของตัวดอลลาร์นะครับหรือว่าตัวดัชนี dollar index ตอนนี้ time frame เอช โฟร์ นะครับหรือว่า สี่ ชั่วโมงนะครับนะก็มาในลักษณะของตัว bearish flag pattern นะครับก็ยังไม่ถึงจุดที่เป็นเรียกว่าจุด pullback นะอ่านะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการ sideway นะครับพักตัวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความชัดเจนของดอลลาร์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือเทรนหลักเนี่ยเป็น downtrend นะครับมีการเบรกเส้นเทรนขาขึ้นเห็นไหมครับอ่าเบรกเส้นเทรนนะครับลักษณะของการสร้างนะครับ lower high lower low ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับมีการ break support ลงมาด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ความชัดเจนของตัวดอลลาร์ก็มีเหมือนกันนะครับเมื่อเทียบกับตัวทองคำนะครับก็มีลักษณะของตัว bullish flag pattern มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า chart pattern เนี่ยเขากำลังก่อตัวยังไม่ confirm เรื่องของ pattern ที่จะกลับตัวลงนะอ่าเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดไปเองว่ากราฟจะลงนะครับผมต้องใช้คำนี้นะเพราะว่านะครับบางทีบางครั้งเนี่ยเราใช้เทคนิคการเทรดที่เรียกว่าเทคนิคการคิดไปก่อนนะครับหรือว่าคิดแผนไปก่อนแต่เราลืมดูหน้างานนะครับว่ากราฟตอนนี้กำลังเกิดอะไรแล้วกำลังจะเป็นยังไงต่อนะครับอย่างเช่นตอนนี้เกิดก็คือการปรับฐานขึ้นเนี่ยนะครับอ่านกราฟที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับในระดับสายตาเห็นไหมนะครับกราฟกำลังปรับฐานขึ้นเราจะไป sell สวนเลยมันก็ไม่ได้ถึงแม้ว่าบางทีบางครั้งเรารู้ว่าเอ้ย test supply แต่หลัง test supply แล้วเนี่ยยังไม่มี price action กลับตัวลงหรือยังไม่มีสัญญาณที่จะบอกว่ากราฟจะลงก็ยัง sell ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญในการเป็นเทรดเดอร์ก็คือเรื่องของการดูนะครับว่าตอนนี้ตรงหน้าเราเนี่ยนะครับกราฟกำลังเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้สำคัญมากที่สุดแล้วเราจะปรับแผนยังไงนะครับอ่าอันนี้ก็ฝากเพื่อนเทรดเดอร์ไว้นะครับสำหรับแผนเทรดของเรานะครับก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆในห้อง Exclusive Trade นะครับ Signal กับผมโค้ชเจคุณเจนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยในกลุ่ม ไลน์ Exclusive นะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม ไลน์ ก็สามารถที่จะแจ้งแอดมินได้นะครับที่ Inbox นะครับทางเพจ Facebook นะครับ ซี เจ Trader หรือทักไปที่ ไลน์ at เจ ที traderfx นะครับส่วนมุมมองการเทรดอัปเดตคร่าวๆในช่วงเย็นเอาไว้ให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับสั้นๆเท่านี้ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ